ในกรณีเด็กขาดนานให้ใส่มส ให้เลือกห้อง แล้วกดที่ หน่วยการเรียน ระดับคะแนนตัดเกรด เริ่มบันทึกคะแนน ให้เราพิมพ์มส คนที่ขาดนาน แล้วกดที่จัดเก็บเกรด กลับหน้าหลัก รวมคะแนนก็จะขึ้น กรณีนี้ให้ทำตอนสุดท้ายเพราะว่า
รู้เว้ย
ถ้าเราไปจัดเก็บคะแนนใหม่มันจะทำให้กลายเป็นศูนย์ โอเค วิธีกรอกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และอ่านคิดวิเคราะห์เขียน เด็กขาดนาน ให้กรอก x เด็กที่ขาดนาน มี x อยู่ข้างล่างครับ แล้วก็จัดเก็บคะแนนนะครับ วิธีการกรอกก็ให้กรอกทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาไล่กรอก คนที่มีปัญหา จัดเก็บ